Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Don't.
มันเป็นแบบ official หรือเปล่า
ทำงานหรือเปล่า ฮะ
เอาภูมิตอนนี้เองอยู่ไหนเนี่ย เปิดคลังร้านค้าใช่ไหม
เปิดทางอยู่
โอเค ไหนไหนคุณแจคุณแจ
นี่ไง
มึงจะเปิดกล่องอะไรนะ
กล่องนี้
กล่องไหน โทษทีมันน่าจะดีเลยแหละ ไม่เกี่ยวกับ
ลิวโล
ดาวน์โหลด Steam อยู่หรือเปล่าวะ
อะไรนะ
เดี๋ยวเป็นยังไงนะมันเกี่ยวกับพวก ดาวน์โหลดหรือเปล่าวะ กดไงวะ นี่หยุดชั่วคราวไว้ก่อน แล้วก็ อ่ะ ไหนเปิดอะไรนะ อันนี้อ่ะไอรีโอเวอร์นี่
ริว เออนั่นแหละ
อ่ะ ไหนเข้าไปดิ
เดี๋ยวก่อนดิยังไม่ได้เปิดต้องซื้อกุญแจให้เสร็จก่อน
แล้วคุณแจด้านบนนี่คุณแจอะไรเล่า
กุญแจนี้ไงแต่เอาอีกกล่องนึง
อ๋อ รวยรวยรวยว่างั้น
เอากล่องไหนระหว่างนี้
หรืออันไหน
เอาไหนอะ โคม่าหรือว่า Operation เดี๋ยวดูคอมโคม่าสองก่อน ว่าสอบปืนแม่งไม่โหลด
เดี๋ยวปืนไม่โหลด
โคม่าหนึ่ง skin ก็ไม่โหลด
<laughs> นั่นแหละไม่ skin ไม่โหลด
เอานี่แล้วกัน skin ไม่โหลดเยอะ
skin ไม่โหลดเยอะระวังได้แต่ขี้นะเว้ย
เห็นอย่าพูดอย่างนี้ดีกว่า
ก็มึงมองไม่เห็น <laughs> ว่า skin อันไหนไม่โหลดบ้าง
เอาไหนอะ
แล้วมึงชอบอันไหนล่ะ
ฮะ
ถามกูทำไมเดี๋ยวกูก็บอกให้มึงไปเปิดอะไรนู่นนู่นไอของที่มึงได้แล้วอีกอะมึงจะได้ก๊อกขาวดำแล้วก็ได้ก๊อกดำขาว
อันนี้ก็เคยได้ไอ้นี่
เอาอันไหนที่ไม่เคยได้เลยเพราะอย่างน้อยพอมึงได้มามึงก็ได้อันไม่ซ้ำไงเออเออเออเอาไหม
เนี่ย ก็นี่ไงอันนี้กล่องนี้ไง
เนี่ยเห็น อืม กล่องอะไรวะดีโมเวอร์
เออแต่กล่องนี้เคยได้อาร์คมาแล้วอันหนึ่ง
อาร์คเหรอ
มันจะต้องไม่ได้อาร์คอีกรอบหนึ่งไว้เชื่อกู
เออ ขอให้ได้ไม่สีแดงก็ปึก็ทองเลย
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
ทำไม ตังค์ไม่พอ เอออะไร
กูจะเปิดอันไหนกันนะ
อืม
จะเปิดอะไรกันดี หายากเอาเรื่อง หายากมาเป็นพิเศษ หายากมาเป็นพิเศษ หายากเอาเรื่อง หายากพิเศษ ที่หายากเอาเรื่องหายากพิเศษ
หายากเอาเรื่อง
หายากเอาเรื่องหายากพิเศษ
อะ หายากเอาเรื่องเอาเรื่องนี่กับพิเศษคิดว่าอันไหนมันเจ๋งกว่ากันล่ะภูมิเอ๋ย
เอาเรื่องกับพิเศษ
ไม่รู้สินะ
เอาเรื่องอ่ะเอาเรื่องอ่ะง่ายกว่า
จริงดิ
เออเอาเรื่องง่ายกว่า
ทำไมวะ
เพราะว่าเอาเรื่องง่ายกว่าแน่นอน
มันก็เอาเรื่อง
อันนี้ ได้มาเยอะแล้วไม่เอา
พิเศษอาจจะเป็นแบบ special ก็ได้แล้วเอาเรื่องก็แบบ แค่เอาเรื่องอ่ะเออมันคิดดู นะนะมีดทองอะ
ได้เพชรกูเปิดโคม่าแล้วนะไม่กดด้วย
ทำไมวะ
จะกินไม่โดดช่างแม่ง
หยุดก่อนมึง
เดี๋ยว
สีฟ้าสีฟ้าระวัง
สีฟ้ามันเยอะตรงนี้สีฟ้ามันเยอะ
โอ้ยบางทีสีฟ้าอาจจะสวยกว่าสีทองก็ได้
มึงอันเนี้ยสวยอยู่ อันเนี้ยอันไหนก็สวยอยู่แต่ว่ากูได้แต่ MP7 มากับในเกมเนี่ยสองอันเนี้ยแม่งตลอดเลย กูเชื่อว่ามันจะลดไม่ได้อันอื่นเลย
มึง อือฮึ
เอาแล้วนะ
อ่าอ่าอ่า
อ
ไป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 
นุญาต อนุญาต มาแล้ว
ไหนไหนไหนรอก่อนหยุดหยุด
อันไหนก่อนไหม
กูจะบอกอะไรให้นะผม สวดมนต์มากี่วันแล้ว
อะไร ฮะ
สวดมนต์มากี่วันแล้ว
อะไรกี่วันนะ
เองได้สวดมนต์บ่อยไหม
ไม่บอกไม่
เดี๋ยวไปเนี่ยปิดไมค์ไอ้อนันดาก่อน อ่ะปิดละ
ลมแม่ง
โอเค <laughs> ทุกอย่างอยู่ในความเงียบ อ่ะ เอา เตรียมพร้อมให้เรียบร้อยเปิดกอง
อะไรก่อนดี
เอา stream live broadcast please stand by what
ฮะ สบายบายแล้ววะ
เอาตอนนี้ทีมอยู่ไหนแล้วเนี่ย
อยู่ตรงกลางชี้สีเขียวอยู่แดงสีเขียว
อ่ะไหนวะหยุดแป๊บแป๊บแป๊บนี่ไงชี้ละ delay ประมาณเกือบ1 นาทีได้มั้ง ช่างเถอะ มา จัดไป กูจะดิ
ตอนนี้กูก็ยัง เดี๋ยวถ้าเกิดว่ากูเปิดไอ้นี่เมื่อไหร่เปิดช่อง จะกดเปิดกุญแจเมื่อไหร่อะบอกด้วย
อือฮึ มึงเปิดเสร็จปุ๊บนะ มึงเงียบเลยนะ แล้วเดี๋ยวกูค่อยวิจารณ์จากเสียงเอง มึงแค่อู้หูหรือจะอีหีอะไรก็ได้
งั้นกูจะปิดตาแล้วให้มึง ค่อยๆใบ้มาทีละอย่างแล้วกัน
อือฮึได้ได้ได้มามามาตอนนี้ถึงหน้าชี้กล่องแล้ว
เดี๋ยวกูออกมาแล้ว
อือฮึ
งั้น
แม่งหมาแถวบ้านก็เห่าอยู่นั่น
อันนี้มีกล่องอันนี้มีกล่องเดียวเพราะฉะนั้นเปิดอันนี้ก่อนที่มีสองกล่องกล่องซ้ายกล่องขวาดี ขวาร้ายซ้าย
ขวาร้ายซ้ายบัดซบ
ขวาร้ายซ้าย ซ้ายร้ายกว่า
<laughs> ขวาร้ายซ้ายบัดซบกูบอกแล้ว
ขวาร้ายซ้ายแบบตรงนั้นขวา
อ่ะ
ร้าย ซ้าย
บัดซบ
ซ้าย ขอร้ายๆเลยนะ ขอแบบร้ายๆเลยนะ
เดี๋ยวมึงก็ได้ร้ายๆจริงหรอกสัตว์
ไปแล้วครับไปแล้ว
<laughs> ไปแล้วนะ
โอ้ยเหี้ย คือเล่นมาก
ไหนมึงบอกว่าไงว่ามึงจะไม่มีคนได้มันอีก
แค่เชื่อไปเองไม่สนใจอะไรแม่ง
เออเดี๋ยวเทรดมาให้กู <laughs> กูชอบ MP7
โคตรร้าย
หรือจะไปขาย
ดิสัตโอ้ย มีดีเซอร์อะไรอันแล้วแต่นี้ก็สวยดีนะชอบ
ดิเซอร์ ดิเซอร์อีกแล้วเหรอ
เออ ไม่เป็นไรหรอกดีเซอร์นี้ก็ดี มันยังดีกว่านี้อันนี้มันลายแบบทุเรศ
มันมึงเกือบได้รีโวเวอร์แล้วนะ
เออดิ
เป็นไงดีใจไหมที่ได้มาที่เกิดมาเป็นคน
ดีใจกับผีเลย
เทรดของหน่อย เทรดได้ไหมวะ
เฮ้ย
ได้ข่าวว่าได้ MP7 มา2 อันแล้วนี่จะได้ขออันนึง
มีเยอะได้ดีใจ
มึงได้มามึงก็เปิดมึงก็ใช้ถือคู่ไม่ได้ขอกูเถอะ
ยังเจ็บไปไหนวะ
เนี่ยนี่เนี่ยอันตังเท่ๆ2 อันเนี่ย
ฮะ
เนี่ยอันนั้นแหละอันนั้นแหละยูบ้ายูบ้าฮัสซาเนี่ย
ไหนว่ามันมีสองอันอ๋ออยู่นี่
ไหนอีกอันนึงอยู่ไหน
เอาไหนอ่ะเอาอันที่เคยใช้เดี๋ยว
อันมันเคยใช้ก็ได้
เก็บมาตรฐานทาง
จากไหนก็ได้
เก็บมาตรฐานทางอาหาร
ผมขอได้หมดแหละถ้าให้อ่ะไม่ว่าหรอกแต่ถ้าจะเอาไปขายก็แล้วแต่เราไม่ใช่ราคาตลาดเลยเอาวัดใจวัดใจมา
ไม่ใช่เป็น ผ่านการสนามสอบ
เท่าไหร่วะ
มันสูงสุดนะที่สูงสุดเท่าที่เคยได้มาเลยนะ
อือฮึ
4ไม่ถึง4 3 7ประมาณ3 7 3.7 3.7
สี่ 37 เท่าไหร่ 7 หน่วย
บาท
ถูกถูก ถูกกว่าลูกอมที่กูกินอีก
เฮ้ยแต่ Desert มันขายได้ 15เลย
เอามึงจะเอาไปขายหรือมึงจะเอามาให้กูเอาไปซื้อ
แลกเปลี่ยนไปครับ
มึงจะขายให้กูซื้อของมึงเพื่อเอามึงเอาตังค์ไปซื้อลูกอมกินหรือมึงจะให้กู
เอามึงเอาไปเถอะ
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวค่อยคืนให้ไว้วันไหนเจอกันเดี๋ยวผมเลี้ยงไอติม2 เม็ด ลูกอม2 เม็ด
ไม่ต้องหรอกมั้งอย่างนี้
ชดใช้ใช้ไง
กูนะ
กู